สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีกรกฎสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน แบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับราศีกรกฎตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสี่ สิงหาคม ชาวกรกฎเป็นคนที่มีลักษณะเด่น คือความอ่อนโยน ผูกพัน และให้ความสำคัญกับความรู้สึก เหมือนปูที่ปกป้องหัวใจด้วยกระดองอันแข็งแกร่ง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจันทร์ ดาวประจำราศีกรกฎ จะเคลื่อนผ่านหลายราศี ส่งผลให้ชาวกรกฎรู้สึกถึงความผันผวนทางอารมณ์ และสัญชาตญาณที่เฉียบคม นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุน จะนำโอกาสในด้านการสื่อสารและความสัมพันธ์มาให้แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้ตีความสิ่งต่างๆผิดในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายน ดวงจันทร์ในราศีกันจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวกรกฎมีโอกาสได้เงินจากงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล หรือความสัมพันธ์ เช่น การให้คำปรึกษา การจัดการครอบครัว หรือการค้าขายที่เน้นความไว้วางใจ แต่ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือคนใกล้ชิด แนะนำให้วางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบถึงสิบสอง มิถุนายน เหมาะกับการตรวจสอบงบประมาณ หรือเจรจาเรื่องการเงินค่ะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวกรกฎจะได้แสดงความสามารถด้านการดูแล และการทำงานเป็นทีมค่ะ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความเอาใจใส่ หรือสนับสนุนผู้อื่น แต่ระวังความรู้สึกที่อาจทำให้ลังเลในการตัดสินใจในช่วงต้นเดือน แนะนำให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน เหมาะกับการนำเสนอผลงาน หรือขอคำแนะนำจากหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวกรกฎมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากงาน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน และเข้าใจความรู้สึกของคุณ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น จากการดูแลซึ่งกันและกัน แต่ระวังความอ่อนไหวที่อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ทำอาหารด้วยกัน หรือดูหนังที่บ้านค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวกรกฎต้องระวังความเครียดจากความรู้สึกที่ล้นเกิน โดยเฉพาะอาการปวดท้องหรือนอนไม่หลับ แนะนำให้ฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยปลดปล่อยอารมณ์นะคะ สำหรับร่างกาย ลองรับประทานอาหารที่บำรุงกระเพาะ และดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อรักษาสมดุลค่ะ เคล็ดลับ วันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายน เหมาะกับการพักผ่อนหรือทำโยคะเพื่อปรับสมดุลค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินมูนสโตน หรือเครื่องประดับสีเงิน เพื่อเสริมความสงบและความรู้สึก สีนำโชคคือสีเงินและสีขาวมุก ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายค่ะ เคล็ดลับ สวมใส่เสื้อผ้าสีขาวมุกในวันที่ต้องจัดการเรื่องสำคัญ หรือพบปะคนในครอบครัวเพื่อเพิ่มพลังค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับครอบครัว หรือความผูกพัน เช่น บริจาคสิ่งของให้เด็กกำพร้า ช่วยเหลือผู้สูงอายุ หรือสนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับการดูแล เพราะดวงจันทร์สนับสนุนความอ่อนโยนและความผูกพันค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีขาวในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ สิบ มิถุนายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสงบและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ วางรูปครอบครัวหรือของตกแต่งสีเงินในบ้าน เพื่อรับพลังแห่งความผูกพันนะคะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวกรกฎจะพบโอกาสจากงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล หรือความสัมพันธ์เช่น การได้งานใหม่จากโปรเจกต์ที่เน้นความไว้วางใจ หรือการได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับของขวัญที่เติมเต็มความรู้สึก เคล็ดลับ ลองซื้อของที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เช่น ของตกแต่งบ้านในช่วงนี้ เพื่อเสริมโชค เลขนำโชคของชาวกรกฎในเดือนนี้คือ สอง สี่ เจ็ด เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความรู้สึกและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลขสี่ หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวกรกฎ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเชื่อในสัญชาตญาณ และดูแลหัวใจของตัวเอง อย่าปล่อยให้ความกังวลมาทำให้เสียสมดุล ดวงจันทร์จะช่วยให้คุณพบความสุข ถ้าคุณกล้าเปิดใจค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นปูที่ปกป้องหัวใจ แต่รู้จักปล่อยวางเพื่อรับพลังแห่งความรักด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ